สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผมสวัสดีเพื่อนชาวหนังกลางแปลงและก็ผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตามติดนะครับนันทวันภาพยนตร์นะครับ ดี เก้าห้าห้า นะ หน่วยสิบสองล้อนะครับ นี่ก็ หน่วยทางหน่วยก็ติดตั้งลงจอเรียบร้อยนะครับลงตู้ซ้ายขวา ก็แต่ ที่สำคัญครับช่วงนี้ พ่อค้าแม่แม่ขายพ่อค้าแม่ขายนะครับยังหาที่ลงไม่เจอนะครับเพราะว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนึกว่าใครสวัสดีครับ
แล้วว่าใคร <laughs> อ่ะพ่อค้าแม่ขาย
หมูเฮา
<laughs>
แต่คิดว่าใคร
เออพ่อค้าแม่ขายหาที่ลงแล้วทีนี้มีแต่ที่แคบแล้ว <laughs> เออลงตรงไหนนี่
กำลังหาที่หาทางอยู่ที่แคบ
<laughs> อ๋อจำเพาะหน่วยหนังพอดีเลยทางโน้นตรงนั้นมีแต่ถนนเลย จะลงยังไงนี่ อ่า แม่ค้าหาที่แล้วครับผมว่าจะลงตรงไหนนะ แคบจริงๆนะครับผม นี่ก็มีแต่ถนนซ้ายขวาดูถนนก็แคบนะ สามแยกพอดีนะครับ แคบหมดเลยครับว่าจะลงยังไงคอยดูนะครับผมว่าจะลงยังไง <laughs> ไปชมบรรยากาศนะครับผม อันนี้ก็มาแล้วครับผม หลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับไม่ได้ตามติดนันทวันหลายวันอยู่นะครับ ก่อนนี้มาลงสตึก ก็ตามติดมานะฮะ หน่วยสิบสองล้อ โอ้โหอากาศร้อนนะครับอากาศร้อน อากาศร้อนมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
ฝากพ่อโดโด้ด้วย
ฝากเอาฝากอีกแล้ว <laughs> ฝากได้เลย โสดอยู่นะ โอ้ จัดไป
เป็นหลวงพ่อบ่หรือเป็นหลวงตา
<laughs> โสดอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับพูดพูดหยอกล้อกัน <laughs> ติดตั้งหลังคานะครับผม นี่จอเท่าไหร่ครับนี่ สิบแปดนี่ อืมครับแคบครับ สถานที่ครับแคบลงจอสิบแปดเมตรนะครับผม
อยากจัดใหญ่ให้แต่ได้แค่นี้ครับ
นี่ระยะนี้ครับเสียงกำลังดีครับเพราะว่าระยะระหว่างตู้ลำโพงเบสยิ่งใกล้กันยิ่งเปิดมัน สะใจแน่นอน เปิดเบาๆก็ดังครับ
อาจจะมีบางต้นไม้นิดนึง
ร้านไหนร้านไหนมีลูกสาวมาขายใกล้ๆเครื่องใช้ครับร้านไหนมี
ดูครับผม
มาเลยครับจะโปรโมทโปรโมท ร้านไหนมีลูกโป่งไม่ต้องมาครับลูกโป่งแตกหมดครับวันนั้นที่ วัด
คุยกันนะครับเล่นๆ
อะไรที่
สภาพอากาศตอนนี้ร้อนนะครับผม
วัดบ้านขี้เหล็กผมไปถ่ายลูกโป่งที่แรกผมเอ๊ะใครยิงปืนวะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะครับช่วงนี้ก็มีภารกิจอยู่ที่ อ่าภารกิจส่วนตัวนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีครับมาถ่ายนะ สถานที่แคบมากเลยนะฮะ ก็จำเพาะนะครับน่าจะเป็นศาลากลางหมู่บ้านครับผม มาลง แค่นี้ ลงจอสิบแปดเมตรนะครับผม ตามสถานที่อะ แคบๆมากเลย สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าช่างอีกคนก่อน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว
ยุบม้อยตอนยุบ
นะ
ตอนยุบ
น่ะ
ตอนยุบยุบมันม้อยนะยุบยุบ
หมูกันนุ่งนี่เหรอ
เออมันมันเซลล์จ้าเฮ้ย
ตั้งตัวหาวิ่งเดินโมตีมารอบหน้าบ้านเนาะอย่างชงาย
ติดง่ายฟัง
เออ อ่า ลงหมดนะครับผมเครื่องเสียง จอสิบแปดครับ แล้วใครอยู่ข้างหลังนะ นี่คนอยู่ข้างหลังกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
คุยถึงเมื่อกี้เนี่ย
นี่นะ
ครับอยู่ในคลิปเลย
นี่
ว่าวินัยไม่สบาย ผมเผาไปแล้ว
โอ้เผาแล้วนะ
ผมทิ้งตะลิดไว้อยู่
อยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ ผมหนีมานี่แกไม่รู้หรอก
แกโอ้แกก็ถามผมก็ถามแกแล้วว่ามีไหมสตึกแกก็ยังไม่รู้นะ
แต่แกนอนนั่นนอนกับนภัส
โอ้นภัสอยู่นู่นนะ
ผมกลับหกทุ่มเอ้ยมาถึงบ้านหกทุ่ม
พอดีเลย
โอ้เหยียบไปจุยกระจายเลย
ผมเมื่อกี้ผมผมไม่ไปไหนนะผมอยู่อยู่แต่ในสวนก่อน ช่วงนี้
ก็เขาทำพิธีนานครับกว่าจะ
งานวัดเนาะ งานวัดวิธีนาน ว่าไงช่างสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับนี่แบบใกล้ชิดเลย
เจอโทรศัพท์พี่นิคมตกหายก็เก็บให้ด้วยครับ
นี่อ๋อนี่พี่นิคม
ครับ
เออเขาก็เก็บเอาไป
พี่บอกเขาเลยเผื่อ
Oppo
เขาอยู่ก็อยู่ผมบอกในช่องผมมันอยู่ท้ายคลิปกลัวเขาไม่เห็น
อืม
ของท่านอยู่ก่อนคลิปแล้ว
ถ้าใครเก็บได้ก็มาให้พี่นิคมด้วยนะครับผม Oppo รุ่นไหนเนี่ย
รุ่น ห้า เอส ครับ
ห้า เอส เอ ห้า เอส
บอกพิกัดที่ตกหายด้วยครับ
อ๋อ
เส้นเส้น เส้นทางไปสำโรงทาบนะครับ
อ๋อเส้น
สายวิ่งสายน้องจอก
เส้นทางไปสำโรงโรงทาบเนาะสายหนองจอก
สายน้องจอก
ใครเก็บได้ก็มาคืนด้วยนะครับ กับทีมงานนันทวันภาพยนตร์พี่นิคมนะครับผม
แล้ววินัยจอดรถที่ไหน
นู่นผมจอดนี่แหละผมขับไปก็ไปจอดนู่นเลย
เดี๋ยวไปวนนู้นเข้ามานี่มาข้างหลังสบายแล้วออกด้วยกันไปนี่
นี่
ครับได้เลย
โอ้
ไปออกเลยเข้าเลยบ้านเจ้าภาพซอยเลยบ้านเจ้าภาพแล้วเข้าไป
อ๋อครับ
ไปข้างหลังผมก็เข้าเมื่อกี้
อืม ไปถ่ายคลิปไปก่อน ตามนี้นะครับผมตาม ตามพื้นที่นะครับ แต่ส่วนมากเออส่วนในส่วนของแม่ค้านะครับหาที่ลงยังไม่ได้นะไม่รู้จะลงยังไงฮะ มันเป็นทางอะไรสามแยก ทางนี้ก็สามแยกทางนู้นก็สามแยกฮะเดี๋ยวจะลงไปยังไงครับ มาดูนะครับผม ตามนี้นะครับ ก็จัดฉายอยู่ที่บ้านอะไร บ้านบ้านจานหนองจานครับตำบลนิคมอำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ฮะคืนนี้ นี่นะครับ งานด่วนนะงานด่วน ก็เป็นงานฌาปนกิจนะครับผม ทีมงานก็กำลังติดตั้งนะครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่อง Winai Sutthi ด้วยนะครับ ครับคืนนี้สวัสดีครับ